สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบนะคะ วันนี้เราจะมากิน ทาโร่ไม่ได้เราจะมากินปลาเต้นกัน เพราะว่าวิลำบินผื่นทุกคน เป็นผื่นเลยไม่รู้ เราเพิ่งกินขนมจีนไปเผ็ดมากเลย เราเป็นผื่นเลยไม่รู้แดงๆอะทุกคน ก็แค่นี้เนาะ แล้วก็จะ กิน อร่อยมาก เราเคยกินตอนป.2ใช่แล้วป.2ชึบโอเคตั้งกล่อง ชึบ ชึบ แกะยากมาก บอกเบย โหสองเส้น เส้นหนึ่งเหรอ เพื่อ ขาดด้วย เพื่อ แต่ว่าอันนี้ โคตรเผ็ดเลย แล้วก็ไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นนะเอาเผ็ดอยู่แต่มันไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นเออ เรียกกับตัวเองทำไมเนี่ย กินนิดนึงแล้วก็ น่าจะเก็บไปโรงเรียนพรุ่งนี้ เพราะว่าต้องเหลือด้วย <coughs> เดี๋ยวไปกินโรงเรียนด้วย ตอนพักเที่ยง อร่อยมาก กินอีกสองเส้น ก็เก็บ อะไรให้เพื่อนกินพรุ่งนี้ ตู้เย็นไว้ก็คงไม่เป็นไรนะ เนาะเนาะ เราเคยเก็บตู้เย็นไว้1 อาทิตย์มากิน ก็ยังเหมือนเดิม แต่ไม่เคยเก็บไว้1 เดือนนะ เพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆอยากกินเนี่ยก็เลยเก็บไว้แค่1 อาทิตย์พอ สวัสดีชัดเกอร์ว่า น้องฝันเดินก็แล้วกัน เว้ย ทุกคนรอกินใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว ไม่ไป <laughs> ไม่ไปจริงๆ พูดให้ดูแบบว่าเฮ้ยจะใจจะได้วันนี้มาให้ทุกคนกิน ไม่ให้กินหรอก กินคนเดียวให้หมดเลย การบ้านให้ทำมันเยอะแยะ กินไปทำการบ้านไปสนุกสนานสดใสร่าเริงแจ่มใส ตามขนมจีน ยังไม่หมดเลยก็เลือดก็ยังไม่หมด หมดก็เติมเพราะว่ามี infinity ขนมจีนนะล้อเล่น ไม่ล้อเล่นล้อเล่น ไม่บอกว่าเล่นหรือไม่ล้อเล่น เป็นอะไรไม่รู้น้ำมันไหล เสียปืนยิงขึ้นฟ้า อร่อยมากเลย ทุกคน ว่าไงคุณแม่ หมู วัน ใจอ่ะ
อืมเข้ากับ
อ๋อทุกคนเคยทำแบบนี้หรือเปล่า <coughs> เอาเส้นมาต่อต่อกันนะฮะ เคยทำอัพเปล่า เคยทำหรือเปล่าครับ เคยทำหรือเปล่าครับโดราเอมอนตอน โนบิตะคุง เอียดจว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 ด เหือ เหือ นี่นะคะก็ต่อได้แล้วเอาแบบ ขอโทษว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าเป็นผื่นด้วย ผื่นอะไรไม่รู้สีแดงๆ เต็มไปหมดเลย ไปแล้ว ก็ยุงกัดด้วยเสีย มา กินข้าวนะ ข้าวเหนียว อันนี้คือข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียว ตรงนี้นะ อันนี้คือกับนะ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ดูผักเลย ใช่ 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 คนเป็นอะไรไม่รู้ ชอบสะอึกอะ ไอ้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บาย บาย